วันนี้ก็มีaltis ไม่แพงลูกค้าแล้วไม่แพงประหยัดน้ำมันมาก CNG จากโรงงานนะครับอ่ะสวัสดีครับลูกค้าพี่หนุ่มจากพงษ์ยนต์รถบ้านเกรดAนะครับ วันนี้ก็มีaltis มาแนะนำอีกแล้ว มีออกไปคันหนึ่งอันนี้ได้มาอีกแล้ว ก็มาดูรถมันไม่แพงลูกค้ารถไม่แพงตัวนี้อ่ะมาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น 2 ระบบนะครับ เป็น CNG แล้วก็น้ำมัน CNG จากโรงงานนะครับ ลูกค้า CNG แท้นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก คันนี้ก็วิ่งใช้ในร้านอยู่นะ วิ่งใช้ในร้านอยู่ก็ประหยัดน้ำมันก็เลยเก็บไว้ใช้ จะเปลี่ยนใหม่จะอัพรุ่นให้มันใหม่กว่านี้นะครับ ตัวนี้ปี 2012 1.6 eCNG ราคาอยู่ที่ 159,000 บาท สดก็ได้นะครับ ผ่อนก็ดี ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทครับลูกค้า ผ่อนเดือนละ 3,000 บาท ตัวนี้ก็ไม่แพง จะตัดสดจะผ่อนได้หมดนะครับ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องการออกรถลูกค้าโทรหาผม พงษ์ยนต์รถบ้านเจ็ดนะครับ ตามนี้เลยครับ